แล้วอ่ะ
เว้ยเดี๋ยววอหาเว้ย
ชิบหายอีกแล้ว
ชิบหายแล้วอ่ะ
ไป ตั้งหลักก่อนพี่
ฮะ
ตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักอะไร
สวัสดีนะครับ
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ
8 คนดูฮะ
800 นะครับแชร์ไปครับแชร์ไปนะ อ่ะเราเปิดรายการกันแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวสวัสดี
เดี๋ยวผมไปดูย้อนหลังมานะครับ ผู้หญิง ผมดำ คนนี้อยู่บ้านเล่นไม่ออกเลย ผมจะเรียกคนผีนะ
ชิบหายแล้วอ่ะ กลัวชิบหายแล้ววันนี้
พี่ผมดูย้อนหลังโคตรเสียวว่ะ
ครับผมก็
ไม่คิดว่าจะเดินอีกแล้ววันนี้
ผมไม่กล้าเดินคนเดียวคิดดูแล้วกัน นะ เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆอะ อะไรวะ
เสียงผู้หญิง
ไหนอะ
เสียงผู้หญิงร้องไง
หมาหอนมาหอนด้วยวะ
ผมไม่อยากมา
800กว่าท่านนะครับแชร์ไปครับแชร์ไป
พี่ผมไม่อยากมองด้านขวาเลยนะผมจะเดินตรงนี้ก่อนนะ
ทำไม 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 เดินตรงทำไม
ถ่ายไปอย่างนี้สิ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อุ้ย
ผู้หญิงชุดขาวผมดำ ผมดูไลฟ์ย้อนหลังเมื่อกี้นะครับ
ฮะ อูขาสั่นหมดแล้วเนี่ยเยี่ยวจะแตกแล้ว
ผีผู้หญิง
อยู่ไหม
ซ้อมก่อน
เฮ้ยโหแค่ซ้อมผมก็จะตายแล้ว ฮะ
พี่ผมจะถ่ายไปอย่างนี้นะ
ทำไม
สาว
ฮะ
ยีฟีโนแดง
โอ้พี่ เฮ้ยเดี๋ยว
ทำผม จิตใจเต้นแรง
เฮ้ยเล่นไม่ออกจริงว่ะวันนี้กลัวว่ะเห็น
คือเล่นไม่ออก
คุณผู้ชมกลัวจริงๆนะ
ใครจะขี่ฟีโน่ทั้งแม่งเลยสัตว์
โอ้ย แชร์ไปครับแชร์ไป800
ต้องอย่างนี้เลยพี่เจอก็เจอเลย
เจอก็เจอเลย
พี่ตรงนี้ที่มันถีบผมอะ
ตัวไหนวะ
เมื่อก่อนผม ให้เขาดูดิเมื่อก่อนผมลอดใต้หว่างขาแล้วก้มหัวมาอย่างเงี้ย
เหรอ
นั่งถีบผมหัวปักเลย
หัวปักเลยเหรอ
เดี๋ยวผมส่งไลน์ให้ดู
โอ้ย ร้อนว่ะอุ้ยเล่นอะไรเนี่ย
ซ้อมทุกทีมันจะปักเลย
สอง
ที่เปิดออกมาเจอนี่
มา ออกมาออกมาออกมา
กูขี่ฟีโน่หนีเลยนะมึง
ออกมา เฮ้ย เฮ้ยสวัสดิ์เล่นอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้เล่น ขี่ฟีโน่มาแล้วสัตว์
โอ้ยแม่งเลย อะไรวะ
พี่หนึ่งอะไรวะ
ไปแชร์ให้ถึง1,000 ท่านนะครับ แชร์ให้ถึง1,000 ท่านนะครับ
โอ้ยพี่ดูกระจกดิ
แล้วจะไปส่งทำไมถ้าเกิดหน้ามันไม่ใช่หน้าเราอะ
ผมเป็นคนวิ่งไม่ค่อยเป็นด้วย
ครับผม ฝากผู้ใหญ่ใจเอ้ย ฝากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมออนท็อป39นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
สยองนี่วะ
สยองเลยวะนะครับ
พี่หนึ่งตอนนั้นที่มาครั้งที่สองอ่ะแม่มีเงาดำรูปตรงเนี้ย
ตรงไหนวะ
โผล่มาตรงนี้เลย
โอ้ย
ใครไปดูย้อนดูได้ควายธนูนะ
เหรอ
เสียงใครเคาะอะไรวะ มีเสียงเคาะเหล็กตลอดเลยอะ ขอให้ท่านจงประกาศเอ้ยไปประกาศปรากฏตัวนะครับ
ประกาศ
อูลิ้นพันไปหมดเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ พี่ ใครเล่นเลยวะ
วิหลอดไฟเอ้ยไอ้ลูกแก้วประดับสี
โอ้โห
ผมว่า ยาเส้นพี่
จะเส้นใครอะ เออป่ะพี่ไม่ไหวกับห้องนี้แล้ววะ โอ้ยร้อน
พี่หนึ่ง
อะไร
พี่หนึ่ง
อะไรวะพี่
พี่หนึ่งเดี๋ยวเข้าไป
ทำไม
ซูมดูสิ
เฮ้ยอะไรวะ ว้ายไปเถอะ
พี่หนึ่ง
เฮ้ยแม่งไฟกูไม่สว่าง อะไรวะพี่ เห็นแล้วก็ไม่ยอมบอกเลย
ตามไม่ฝาดทุกคนเห็นเปล่า
ตามมาเปล่า ทุกคนมีใครเห็นอะไรเหมือนเห็นอะไรเหมือนผมไหมเมื่อกี้
ไฟเป็นเหี้ยเลย
เออ มีคนเห็นเหมือนผมไหม
ทุกคน ผีผู้หญิงชุดดำ
เฮ้ย
ไม่หนี
เฮ้ย กู
ไม่หนี
ไม่หนีครับลุยครับบวกครับ
ผมไม่หนีผมมาตั้งหลัก
ตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย
พี่เราเห็นไฟเราตาพร่างพี่เดินไปพี่ไม่เห็นใช่ปะ
คือคุณผู้ชมครับลองไปย้อนดูหน่อยนะ ลองไปย้อนดูหน่อยนะเดี๋ยวผมจบไลฟ์เดี๋ยวผมจะลองไปย้อนดูเห็นเหมือนผมไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่มีนี่เอาส่องไฟไปดิ เฮ้ย
เฮ้ยผมเห็นหัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ไปไหนเล่า
เออไม่หนีกูไม่หนี
เฮ้ย ใครวะ
พี่หัวผู้หญิงมาเลย
เหรอ
โอ้โหสัส
เฮ้ย
พี่หนึ่ง
จะเลยวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเวียนหัวไหม ทุกคนใครเห็นอะไรแคปไปด้วยนะ
กูคนย้อนเดี๋ยวผมกลับไปย้อนดูแป๊บนึงนะ อุ้ย แชร์ถึง1,000 ท่านเลยครับ เอาไง
ไปดูทีละห้องนะพี่
พี่ ใจเย็นใจเย็น
พี่หนึ่ง
พี่จะไปไหนมานี่ก่อน
เข้ามา
ใจเย็นเย็น
เข้ามาเข้ามา เข้ามาสิ
รู้แล้วกลัว กลัว
1,000 ท่านฝากแชร์ด้วยนะ ตอนนี้นะครับเทศาสตร์เหมือนผู้หญิงยื่นหัวออกมานะมาแต่หัวนะ
โอ้ย
นี่กูทำไมต้องมาเดินวันนี้วะ ทีละห้องนะพี่
อุ้ย
ทุกคนผมต้อง
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย
พี่อยู่ไว้นี่นะ
พี่ ดูดิมีใครไหมมีใครแกล้งไหมถ้ามีคนแกล้งทุบอ้าวเลย ไม่มีเหรอ
กูจะขี่ฟีโน่หนีแล้วสัส
สวัสดี
ครับ
ไปไหนอะไม่มีคนใช่ไหมห้องเนี้ย
เดี๋ยวพี่อยู่ไว้นะแป๊บนึง
ดูดิ
เฮ้ย
อุ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ดิตกใจ พี่เดี๋ยวไฟช็อต
ไม่มีไฟ
อุ้ย ร้อนว่ะ
พี่ผมน่าจะติแป๊บนึงนะ
ทำไม มีไหม
แป๊บนึงนะ ผมเห็นเพราะผมจะไม่ร้องดังนะ
ใช่ไหม พี่ กูว่าที่นี่แม่งพอๆกับ
ไอ้เหี้ยกูทำท่าเหี้ยแล้ววันนี้ ไม่ได้ตั้งใจโพสนะ
พอๆกับไอ้ชัยเลยว่ะ แรง
พี่ไม่เป็นท่าเลย
เฮ้ยกูขาไม่ออก พันท่านครับ
ไอ้เหี้ยเราสนุกสนานกันหน่อยไหม
พันท่านครับ
ยังไม่มีใครพี่เดี๋ยวเดินกลับไปทางเก่าไหม
ทางไหน
ไม่มีใครให้เขาดูดิ ผมไปย้อนดูนะผู้หญิงผมดำอ่ะ นั่งไขว่ห้างตรงนี้นะ
เหรอ
แล้วเสือกไปนอนขวางตรงนั้นโผล่หัวตรงนั้น
โอ้ยปะ
พี่ระวัง
ใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้ย เอาแล้วทางดีๆให้เดินไม่เดิน
ผมกลัวเจอมันพี่มันนี่สิ
ฮะ แล้วไปมุดหน้ามุดหลัง เฮ้ย อะไรสารวัตรเล่นอะไรครับ ผมไม่ตลกนะครับ
ไม่ผมไม่ได้เล่น
แล้วดูดิ โอ้ อุ้ย
พี่มานี่มา มานี่ก่อนมานี่ก่อน
พี่ โคตรหลอนเลย
ไม่มีใครวะ
แล้วไหนที่
ไม่เห็นอะไรแวบๆไม่รู้อ่ะ
คือ เดี๋ยวต้องไปย้อนดูไลฟ์เมื่อกี้แล้ว
พี่ดูไปสุดทางนี้มีอะไรบ้างวะ ไม่ผมเห็นอะไรแวบๆนะ
ไหนอะ
ให้ผมตาไม่ฝาดนะพี่
เฮ้ย จริงเหรอ
พี่เดี๋ยวพี่อยู่อย่างนี้นะ
เหมือนมีเงาใครเลยวะ
ทุกคนเห็นป่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมซูมตามสารวัตรไปนะผมไม่ไปนะ สายสารวัตรไปคนเดียว มาเหอะมา เฮ้ยเสียงอะไรวะ เอา ไป เป็นไง
ไม่มีใคร
ให้ผมตามไปไหม
ไม่มีใครพี่
โอเค โฮ้ยโล่งใจ เมื่อกี้นี่เดี๋ยวต้องไปย้อนคลิปดูนะครับคุณผู้ชม โคตรหลอนเลย
พี่ผมเหงื่อแตกที่หายเลย
ใช่ไหม
พี่ไปดูประตูนี้ก่อนมา
ใช่ไหม
ผมเห็นอะไรแวบๆพอพี่หนึ่ง
โคตรหลอนเลย
พี่อ่านคอมเมนต์ด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกมีเงาอ่ะ
ตรงไหนครับ
ตรงไหนครับ
เงาตรงไหน
เงาตรงไหนเอ่ย
มันมีลักษณะเป็นเงาดำสุดทางนะพี่เป็นสุดทางเลยนะ
ตรงไหนอะ
ตรงไหนครับ ซ้ายมือหรือขวามือผม
ซ้ายหรือขวาอ่ะชี้ครับซ้ายหรือขวา
ซ้ายขวา ซ้าย
อ่ะเขาบอกฝั่งนู้นมีคนคอมเมนต์บอกฝั่งนู้น
นี่หรอ
ใช่ป่าวะ
เดี๋ยวผมเดินดูก่อนพี่ดูนี่นะ
เฮ้ย อะไรวะ
เดี๋ยวดูที่จุดนี้ก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่หนึ่งเดินตามมานะ
หน่วยกล้าตายนะครับหน่วยกล้าตายเฮ้ยอะไรเรา
บอก เงาดำพี่
อะไร
ไอ้เหี้ยเจอเงาดำสุดทาง
ไหนอะ
วันนี้เหอะ
ไหนวะ เชี่ย พี่เอก เห็นมันผมเห็นไหม เฮ้ยคุณผู้ชมมีใครเห็นมันผมเห็นไหม
ลุยปะ
เอาบวกแม่งเลยวะ
บวกแม่งเลย
ไอ้ดูดิตาฝาด
เวสะพุทธะ
เอาเลยเอาเลย
เวสะพุทธะ
เอาเลย เอาเลย เอามา มา มา กูอยากรู้ว่ากูตาฝาดหรือว่าตาลายแค่นั้นเอง
ไม่มีแล้วพี่
เออ
กลับทางเก่าไหม
ไหนไปดิปะ
กี่นาทีแล้ว
ตอนนี้20 นาทีแล้วครับ เงายืดคืออะไรคือเงาตัว ไป
เฮ้ย ไม่หนีไม่หนี
เอาไง
เดี๋ยวติเดี๋ยวติ
เอาไง คือ
ไป
ไปบุกเลยพี่
เวสะพุทธะ เดี๋ยวติ
เฮ้ยโอ้ย มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าหรือว่าตาฝาดวะพี่
พี่มัน ผมเห็นหัวเลย
กูหลอนว่ะ
ผมยาวเลยห้อยอย่างนี้เลย
จริงเหรออุ้ยเดี๋ยวต้องไปย้อนคลิปดูหน่อยดิเว้ย
พี่เจออีกแล้วเอ็ม หัวห้อยมาเลย
คือ ประสาทตามันสั่งงาน
บอกว่าเขาอยู่ในนั้นไอ้เหี้ยที่นี่ยังไม่น่ากลัวเท่ากับเมื่อวานนะ
เหรอ
เมื่อวานก็น่ากลัวนะแต่เมื่อวานน่ากลัวกว่า
เมื่อวานหรือวันนี้
เมื่อวาน
ใช่ไหม โคตรหลอนเลยวะพี่
ผมเสียวซอยนิ้วอ่ะพี่ เจออะไรบอกด้วยนะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าตรง ผมเห็นเหมือนมีเงา เชี่ยแล้ว
ไม่หนีไม่หนี
ไม่หนีไหม
ไม่หนี
ฮะ
กูไม่หนี
ว้า เชี่ยเฮ้ย คือแม่งแวบมาแวบไป คือ
อะไรไหวๆวะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
มือกูจะสั่นทำไม
กูตกใจอะครับ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาได้ไงวะ
พี่
เฮ้ย
ไอ้โต๊ะที่เก่าไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาได้ไงอะ
โต๊ะที่ผู้หญิงนั่งไง
เอาไง
กวักมือเรียกเลยเหี้ย
เรียกเลยพี่ไปลุย เฮ้ย มึงดึงไป
เฮ้ยสับปุ๊สับ
เฮ้ย เอาวะ อะไร
เฮ้ยบนหัวคน
เออ
เราตาฝาดปะวะ ไม่ฝาดสิ
งงว่ะ คุณผู้ชมบอกผมเลยว่าผมตาฝาดหรือเปล่าวะ
ตกใจพี่นึกว่าใครนอน
อุ้ย
โอ้พี่แวนไข้แม่งจะขึ้นเลยทุกคนตั้งหลักก่อน
เฮ้ย ตั้งหลักก่อนขออนุญาตตั้งหลักก่อนนะครับ
ไอ้เหี้ยไข้จะขึ้นเอ้ย แม่ห้ามพูดคำหยาบผมได้ไข้จะขึ้นเลยครับคุณแม่
โอ้ย โอ้ยชีวิต
พี่ ไปดูกันต่อเร็ว
พี่ เอาไม่ให้เจอเลยบอกวันนี้
เอาให้สุด
เอาให้สุดเลยนะครับ 1,100 กว่าท่านแชร์ไปครับแชร์เรียกคนมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับวันนี้ผมจะตามล่าสิ่งที่มาแวบแวบวับวับ
ผีหลอกไม่ตายพี่
ใช่
ผีหลอกไม่ตาย
เฮ้ยพี่ เอ็ก
อะไร
มาดูนี่ดิ
เย็ดเค
ส่งเย้
ไม่หนีไม่หนี
ไม่หนี
ไม่หนี ไม่หนี
พี่มึงจะพากูวิ่งดิ
ไม่หนี
ฮะ
โอ้ใครมันไม่มาอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ไม่หนี
ใจเย็นใจเย็นเจออะไร
เฮียออกมาเป็นตัวเลยไม่หนี
เฮ้ย
วิ่งหนีเจอแล้วบวกเจอแล้วบวก
บวกแม่งเลยวะพี่อย่าพาผมวิ่งดิ
โอเค ไม่หนี หลอกได้หลอกดีมา
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยคุณผู้ชมเห็นกันทั้งนั้นเลยบอกชัดชัดชัด ชัดเลย
พี่ไข้ผมจะขึ้นวะ
เหมือนกันเลยเนี่ยดูเหงื่อนะเหงื่อพี่เอ็กซ์นะวันนี้อากาศเย็นนะครับผมจะบอกให้
ทุกคนที่นี่มันวนเป็นเลข8นะ
เจอเหมือนเงายืนอยู่ตรงทางครับ
ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ ผมกำลังเดินวนไปเลข8ดู ทางตัน
เฮ้ย
กลับ
ไปได้ไหม
ผมไปเอาลูกบอลก่อนนะ
เอาไปเอาทำไมอะ
อยากเล่นแป๊บนึง เพื่อสื่อสารกุมารเด็กได้
ใช่ไหม โอเค
พี่อย่าทิ้งผมนะ
ไม่ทิ้งครับผมไปเลย
เดี๋ยวผมทำบุญอยู่ที่ส่วนกุศลมาให้นะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ครับใครบอกว่าวันนี้น่ากลัวครับขอเลขหนึ่งรัวๆหน่อยครับผมน่ากลัวไหมครับวันนี้
อ่ะถ้าบอกว่าน่ากลัวขอเลขหนึ่งรัวๆนะครับฝากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับออนท็อป39นะครับ
พี่
พี่เล่นอะไรพี่โอ้โห เฮ้ยตายแล้ ได้ครับถ้าเจอครั้งนี้ผมจะตั้งสติแล้วผมจะซูมให้ทุกท่านได้เห็นกันเลย
ขอโทษนะครับถ้าผมวิ่งหนีผมเจอสถานการณ์จริงแบบผีหลายวันต่อแล้วผมก็
คือหนังแต่วันที่เจอชัยมาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งสติแล้วผมจะซูมให้ทุกท่านได้เห็นกันเลย
ชั้น3หรือชั้น2ครับ
เอาครับพิมพ์หนึ่งมาครับพิมพ์หนึ่งมา พิมพ์หนึ่งมาครับ
พี่เดี๋ยวเดินสุดทางก่อน
พิมพ์หนึ่งมาครับแชร์ไปครับ 1,100 กว่าท่านนะครับ โอ้โห
พี่เดี๋ยวเดินสุดทาง ผมสงสัย
สงสัยอะไร
มันโผล่ไม่กี่จุด ไปตั้งหลักสุดทางก่อน
เฮ้ย เอาเดี๋ยวผมเจอคราวนี้นะเดี๋ยวผมบวกให้ผมจะไม่หนีผมสัญญาครับผมจะบวกให้ทุกคนได้เห็นเลย
ผมจับมาได้ว่ามีกุมาร
ใช่ไหมเอาอะไรอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวผมบวกให้นะครับไม่ต้องกลัวครับ
พี่ผมสัมผัสได้ว่ามีกุมาร
ไหนอะ พี่ อุ้ย โคตรหลอนเลยว่ะ
ตั้งหลักก่อนไหม
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ดูจุดทางไหม มันต้องโผล่สักทาง
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นเลข3
ใช่ ป่ะมันต้องโผล่ครับมันต้องโผล่
มันเป็นเลข 3
สติครับใช่ครับ
พี่หนึ่ง
เฮ้ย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 
พี่หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยกู อุ้ย ใครเฟี้ยงมาวะ ไอ้
ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ
มันมาไงวะ
แล้วคุณถือทำไม
ไปวางสิ เฮ้ย อุ้ย ชิบหายแล้ว
กี่นาทีแล้วพี่ เวลาเดินช้าที่
28 นาทีแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปตั้งหลักข้างล่างแล้วนะ
ไปตั้งหลักกันก่อน เดี๋ยวผมบวกให้
เข้ามาให้เราเห็นแล้วนะระวังทุกวันมากลับมานะพี่ระวังอ่ะ
ปลากลับมาแล้วพี่
ปลากลับมาแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวเรา30 นาทีแล้วผมลงไปตั้งจุดรายการนะ
รีบลงมาเลยรีบลงมาเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเพจต่อไป
ครับ
ใครจะขึ้นขอโทษครับ
ครับผม ฝากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ on top 39นะครับ on top 39นะครับ สมัครฟรีฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับทำรายการด้วยระบบออโต้นะครับสายบาคาร่ากีฬาเกมหวยนะครับสมัครกันเข้ามาเลยครับมีสูตรให้ดูฟรีนะครับ
โอ้ตกใจนึกว่าใครนั่งอยู่
อย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานะครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่กับเราไปนานๆเลดี้
พี่หนึ่ง อย่าตกใจนะ
ทำไม
ทุกคน
ครับ
ใครเห็นอะไรนอกจากนี้ แคปพี่หนึ่งห้ามวิ่งนะ
ไม่
ห้ามวิ่งสัญญาผมก่อน
ไม่วิ่ง
แป๊บนึง
อะไรอะ ฮะ ชิบหายแล้วพี่มึงหลอกกูอะ ฮะ
ทุกคน
อุ้ย
เห็นเปล่า
เห็นอะไร
ใครแก็บใครเจอแก็บ
อะไรวะ
พี่เห็นเปล่า
เดี๋ยวดิ
พี่เห็นไหม
เห็นอะไรเอามาเล่าก่อนเล่าก่อน
ตรงบันได
เห็นอะไร ฮะ เห็นอะไร
สติสติ
สติสติโอ้ย
ผมจะลงมาเปลี่ยนเพจ
ครับ
ตรงบันไดขึ้นชั้น
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ตรงบันไดขึ้นชั้น3มีผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ ผมหันหลังกลับมาพูดกับพี่หนึ่งว่า
แล้วพี่วิ่งหนีผมทำไมอะ
พี่อย่าวิ่งหนีนะ
ผมมองไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ย
พี่อย่าวิ่งหนีใครเห็นอะไรแคปไว้
ครับ
สัญญากับผมมาวิ่งผมฉายไปฉายตลอดเลยแต่ผมวิ่งมาก่อน
ครับ
<laughs> เฮียจะร้องไห้
โอ้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อเพจต่อไปพี่เพจต่อไปเพจอะไร
พี่หนึ่ง ผมพยายามไม่วิ่งหนีนะครับกลับตั้งสติทุกครั้ง
ผีแดกผี อ่ะ
ขอ